ทุกคนก็วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่บ้านกายกาโบบูม แล้วก็วันเนี้ยวิวมี item เด็ดนี่ทุกคนเคยเห็นกันไหมคะ นี่คือ ถุงตดที่โคตรจะเหม็นเลยนะ แล้ววิวอ่ะจะเอาไปแกล้ง โยนเข้าห้องของแต่ละคนกันว่า react ทุกคนจะเป็นยังไง แล้วก็ทุกคนจะ ด่าเราไหม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะโดนด่าไหมที่แน่ๆไอ้กล้าด่าแน่นอน
ถุงตดเหรอ
แกล้งใครก่อนดี เอาไปโยนใส่เลยนะ ทำไมมันต้องระเบิดด้วยวะ เดี๋ยวคนอื่นรู้ไม่ได้อันเนี้ย แค่แกะถุงก็เหม็นแล้วว่าคุณเต้ยได้ยินไหม โคตรเยอะ5-6 ถุง เหม็นไหม เราต้องบีบมันก่อนนะ แล้วมันก็จะระเบิด ต้องบีบก่อน บีบไม่ได้คุณเต้ยบีบดิกลัว บีบมันต้องบีบเดี๋ยวมันระเบิดเอง โบทำอะไรอ่ะ
อะไรพี่
ทำอะไรอยู่
เปล่าไม่ได้ทำอะไร
เล่นเกมเหรอ
ใช่
อัดคลิปเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรระเบิดอ่ะ ปลั๊กไฟปะวะ
มีมาติดอะไรเปล่า
อุ้ย
ฮะทำไมมีกลิ่นน่ะ
กินอะไรวะ โบตดเหรออีโบ
อะไรอ่ะ โอ้โหถุงตดโอ้โห โคตรเหม็นเลย
เหม็นไหม
เหม็นจริง
เหม็นไหม เยี่ยเหม็นเยี่ยเยี่ย โบ
โคตรเหม็นเลย
โบอยากแก้แค้นปะ
โบ
อยากแก้แค้นปะ เหลือหลายถุง
ฮะ
เหลือหลายถุง
กายทำอะไรอยู่วะ
ทำไงอ่ะ
มันต้องบีบก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะพองแล้วมันก็จะระเบิดอย่าเพิ่งบีบไปห้องกายห้องกาย
มีไม่ใส่
กา
มันเป็นไอ้โอ้ ไอ้วิว
อะไร
มันที่นอนไอ้เต้ยที่นอนเนี่ย
มันเหม็นอะไรอะไรเหม็น
โอ้ เนี่ยวิว
ทำไมมันไม่ระเบิดวะ
มันระเบิดแล้วมึงเข้ามาเช็ดเก็บกวาดได้หมดเลยนะ
อะไรนะ
มึงเข้ามาเก็บกวาดได้หมดเลยนะมันเลอะในห้องนอนนะ อ่ะแล้วมึงดูที่นอนคนอื่นเขานอนอยู่มึงเอาไปซักให้มันหมดเลยนะไม่เกี่ยวคุณดูไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยคุณ
ไม่รู้ดู โดน
อ่ะแล้วโอเคกูเชื่อที่นอนเต้ยแหละแล้วเมื่อมึงสมรู้ร่วมคิด
หนุ่มคิวที่อะไร
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละห้องนอนกู มึงจัดการเลย
ไม่ใช่ผม
มึงกูเห็นเดียว
ตัวเท่ากัน
มึงกูเห็นเลย
กูเปล่า
มันเหม็นเนี่ยห้องนอนนะมึง
มึงตดทำไมเนี่ยก้า
โคตรเหม็นเลยจริงนะ
มึงเล่นในห้องนอนนะมึงนะ
มันหายแป๊บเดียวมันก็หายครึ่งวัน
มันสกปรก
มันเหม็นมากเลยนะพี่
มันไม่ได้
เนี่ยมึงดูเนี่ยไปเอามาเลยถูพื้นห้องกูถูทั้งหมดเก็บกวาดทั้งหมด
จริง เหม็นจริงอันนี้ผมไม่ได้ตอแหล
เก็บกวาดทั้งหมดทุกคนเก็บกวาดทั้งหมดแค่นั้นแหละเก็บกวาดทั้งหมด
โคตรเหม็นเลย มีเป็นน้ำด้วยอ่ะ
ยี่กล้าขี้แตก
เก็บกวาดทั้งหมดคุณวิว
กล้าขี้แตกพี่กล้าขี้แตก
ไม่ต้องคนดูไม่ต้องเก็บกวาดทั้งหมด
พี่กล้าขี้ สุดท้ายใครกวาดวะ
ไอ้เต้ยไปมันมากวาดเลยแล้วที่นอนมันทั้งนั้น กูปกป้องมาเต็มที่แล้วไอ้สัตว์กูเห็นปุ๊บไอ้เหี้ยที่นอนไอ้เต้ยกูไม่รู้ทำไงแล้ว มึงถ่ายคลิปอะไรคนดูมันไม่ได้กลิ่นสักหน่อย แทนที่มึงจะหาอย่างอื่นเนาะ
โอ้ย ขี้บ่นว่ะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย30
ขี้บ่นที่อะไรไอ้สัตว์กูเพิ่งเสร็จกูจะได้นอน
เหม็นแค่นี้
เหม็น
เดี๋ยวก็หาย
ไม่หายเนี่ยมันเลอะตัวกระปุก
หาย หาย
ไม่หาย
หาย
ไม่หาย
หาย
แล้วมึงครับมันนอนอยู่ ใครทำก็ไปทำกูไม่ทำ
ตื่นแล้วตื่น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงไปทำกูรอขันมาเดียวพอแต่กูไม่เกี่ยวนะ
มากองขำกองขำเร็วๆ
เกี่ยวกูรอตรงนี้ รอตรงนี้
ได้มีกล้อง
บีบดิ บีบดิ
เหี้ยอยากให้กูมีส่วนร่วมเหี้ยใช่หนังเข้า
ทุกคนต้องช่วยกันความชั่วนี่บีบ
เสื้อผม ลงไปแล้ว แล้วค่อยบีบในห้อง
ตื่นยัง ถ่ายคลิปกัน
ห้องโคตรหนัก
ถ่ายคลิปนะอุ้ย
หยิบแล้วเหรอ หยิบแล้ว
ไอ้เดี๋ยวสองคน เห็นแล้ว ผมผ่านก็แล้ว
เนี่ยอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะมึงจะหักหลังขนาดเนี้ย
โดนเองบ้าง เราแบบจิตใจดี
ไม่จิตใจมึงเอามาอีกจังไอ้โว้
ผมว่าแต่จิตใจผมมาอำมหิตพี่ไม่เคยอยู่แล้ว
อย่าตดดิโบ
อืม
เอ้าเอาไม่อยู่
เกินไปอ่ะ
อืมผ้าห่มยังมีเลย
โบทำโบทำโบทำ
โดนเองซะบ้าง นี่โดนเอง
ไอ้เหี้ยเหม็นชิบหายเลย
มันคือกินอะไรอ่ะ
เหม็นชิบหายเลยโบ
เหม็นจังวะ
โคตรเหม็นเลย
ดี
มันคือกินอะไรวะ
ก็บูมตดอ่ะ
ไม่ได้ตัว
บูมไม่ขี้มากี่วันแล้ว
สามวัน
ก็ใช่เหรออันนี้จริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ โคตรเหม็นเลยจริงๆนะ
หายแล้วนะหายยัง
ยัง
ยัง ไปให้แอนไป
มันไม่ได้เรียกว่าแกล้งอ่ะอันเนี้ย
มันแกล้งก็ทุกคนก็ตื่นเต้น
แอมไม่กลัวหรอกถุงแค่เนี้ยมันต้องถุงใหญ่อ่ะ
กูไม่ได้ให้กลัว
ถุงใหญ่อ่ะมีกว่านี้อีกอันนี้ถุงเล็กอันนี้
ก็นี่ไงเอาเลย6 ถุงเนี่ยบีบให้หมด
เด็กอนุบาลเขายังเล่นกันอยู่ไงแต่ถ้าแบบเด็ก
มันดูถูกว่ะ
มหาลัยเล่นกันมันต้องแบบถุงใหญ่ๆมีไส้ใหญ่อ่ะมี
มันมีด้วยเหรอวะคุณเต้ย ไอเซียนที่แท้ทรูอ่ะ
เออไส้ใหญ่อ่ะมีถามก้าดูก้าไอถุงตดไส้ใหญ่ก็มีนะที่ใหญ่กว่าเนี้ย
น่าจะมีนะ
เออมีผมเคยเล่นอยู่เมื่อก่อนอ่ะเออ
เหรอวะบ้านเฮียขายของเล่นนะเฮียบอกบ้านพี่เต็มเลย
มันมีใหญ่กว่านี้อีกอันนี้ยังถุงเล็กอยู่มันจะมีถุงแบบประมาณแค่เนี้ย
เออเซียนที่แท้ทรูสรุปแกล้งกายไม่สำเร็จ
มีไหม
มันไม่เหม็นแต่มันเลอะมันกระจายตุ๊บ
ก็แป๊บเดียวมันก็หาย
ไอ้กลิ่นอะกูไม่ว่าทำไมมึงไม่เอาใส่แบบใส่ถุงมาเอากลิ่นระเบิดใส่ถุงปุ๊บแล้วก็เอากลิ่นมาบีบเข่าแบบใส่ใต้ประตูห้องอะจะเนียนกว่าอีกอะให้กลิ่นมันลอยเข้ามาแล้ว
เออ เออใช่
เออตอนแรกกูก็คิดงั้นแหละ
แบบอารมณ์แบบ ไอ้แบบนั้นอะคือมันจะรู้สึกกลิ่นนี่อะไรวะ
ไม่ตอนแรกอะตอนแรกอะตอนที่ผมเพิ่งตื่นอะผมได้กินอยู่นิดนึงแล้วทีนี้เออ
จริงเหรอกินไปถึงห้องเลยเหรอ
โอ้ยทั้งบ้านไม่ได้กินเลยกูเดินกูได้กินทั้งบ้านเลยเนี่ย
ตอนแรกผมก็ชะเง้อดูผมได้ยินเสียงวิวแล้วผมชะเง้อดูใต้นั้นว่าจะมีผมรู้แล้วว่าเป็นถุงตดแน่นอนผมก็เลยจะดูว่าจะมีใครสอดอะไรมาใต้ประตูหรือเปล่า
ระแวงระแวงเอ้ย
ถ้าแบบมีใครสอดปุ๊บเหมือนไปรษณีย์อ่ะส่งปุ๊บแล้วก็ยื่นคืนอ่ะตีของกลับอ่ะ
มันยื่นคืนไม่ได้
ถ้าไม่มีน้องแอนนะตายไป
มันบวมแล้ว
อ่ะ
ละกาย
ตอนมันใส่เข้ามาไม่บวมไงแต่ตอน
เออ
คือเปิดปุ๊บยัดเลยอ่ะกูบีบปุ๊บยัดเลยอ่ะ
มันเอา ใช่แล้วมันบวมแล้วไงตอนนั้นอะ
อ๋อ
กูไม่เคยแกล้งใครมาก่อนนี่เป็นครั้งแรก สรุปแล้วก็ได้ใกล้ๆอยู่นะ